หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับคุณเจเจตริน วรรธนะสิน นักร้องแรปยุคแรกของประเทศไทยที่ไม่มีใครเนี่ยไม่รู้จัก และก็ทราบกันดีว่าคุณเจเจตรินนะคะได้แต่งงานกับคุณปิ่น เก็จมณี และมีลูกชายสุดหล่อด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสามคน ได้แก่เจ้านาย เจ้าขุน และก็เจ้าสมุทร อีกทั้งคุณเจเจตรินนะคะก็ยังมีลูกสาวนอกสมรสคนหนึ่งที่เกิดกับคุณจีน่าจิดาภา อดีตรองนางสาวไทยอย่างคุณเจด้า และวันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านนะคะ มาเปิดภาพล่าสุดของน้องเจ้าสมุทรลูกชายคนเล็กทายาทคนสุดท้องของคุณเจแล้วก็คุณปิ่น งานนี้บอกเลยว่าโตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยขยี้ตารัวๆเพราะหล่อมาก บอกเลยคำเดียวว่าหน้าตาดีทั้งตระกูลค่ะ เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นน้องคนสุดท้องของบ้านนะคะ แต่ก็หล่อเหลาไม่แพ้พี่ๆเลยทีเดียวสำหรับเจ้าสมุทร จักร วรรธนะสิน ลูกชายคนเล็กของนักร้องดังเจเจตรินแล้วก็ปิ่น เก็จมณี ที่นับวันนะคะ ต้องบอกเลยว่าฉายแววหล่อ และล่าสุดได้กลายเป็นหนุ่มสายแฟชั่น เข้าวงการนายแบบไปแล้ว งานนี้เรียกได้ว่าฉีกแนวพี่ชายทั้งสองคนอย่างเจ้านายแล้วก็เจ้าขุนมากเลยทีเดียวต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยคงจะคุ้นหน้าคุ้นตาน้องเจ้าสมุทรกันเป็นอย่างดีนะคะ เพราะปกติแล้วค่ะทางอินสตาแกรมของคุณแม่ปิ่น เก็จมณีเนี่ยก็มักจะโพสต์ภาพของลูกๆ กับไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันอยู่แล้ว และงานนี้ต้องบอกเลยว่าจู่ๆเนี่ยน้องเจ้าสมุทรเนี่ยก็ฉายแววหล่อเกินต้านหลังอายุครบ สิบแปด ปีกลายเป็นหนุ่มเต็มตัว งานนี้ทำเอาแฟนๆเนี่ยต่างฮือฮาไม่น้อย เมื่อหนุ่มหน้าใสดีกรีเด็กนักเรียนนอกนะคะที่จบ high school ประเทศอังกฤษเมื่อกลางปีที่แล้ว หน้าตาดีแบบผิดหูผิดตาขึ้นมาเลยโดยงานนี้ค่ะทางด้านของน้องเจ้าสมุทรนะคะก็ได้โพสต์ภาพล่าสุดขณะถ่ายแบบกับพี่ชายทั้งสองคน ได้แก่เจ้านายแล้วก็เจ้าขุน แต่งานนี้กลับเอาสะดุดตาบนใบหน้าที่หล่อเหลาแล้วก็มีเอกลักษณ์โดดเด่นของเจ้าสมุทรจนหลายคนนั้นเนี่ยสงสัยว่าเจ้าสมุทรไปทำอะไรมาหล่อขึ้นหรือเปล่าท่ามกลางคนบันเทิงนะคะที่เห็นภาพล่าสุดที่โตเป็นหนุ่มแบบเต็มตัวเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย อาทิเช่นคุณเป้อารักษ์ค่ะที่เข้ามาชมว่าหล่อจังพร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจ งานนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาเปิดภาพล่าสุดของน้องเจ้าสมุทรกันว่าจะหล่อเหลาขนาดไหนงานนี้ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ